วันนี้เราจะไปกินข้าวมันไก่ประตูน้ำแบบ
สี่ร้านเลยเหรอ
ข้าวมันไก่สองสี่ร้าน
นี่คือตัวข้าวหมกหอมแล้วตัวหนังไก่ที่เขาพร้อมก็หมักมาเนี่ยดี
ไก่อร่อยเลยนุ่ม
สิงคโปร์ก็เป็นอีก feel หนึ่งว่ะมันไม่เหมือนกันนะกับข้าวมันไก่ไทย
เฮ้ยกลิ่นก็ไม่เหมือนนะ
ใช่เหมือนกับว่ารสจัดกว่านะ
อืม
ทั้งซุปทั้งอะไรทั้งข้าวถ้าดูจากตรงนี้หน้าตาของไก่เนี่ยเป็นเหมือนไก่สาวที่ยังแบบ คอลลาเจนลูกคุณหน
อ่า อ่าลูกูคุณลูก
ขาวๆ
ผิวดีผิวดี
ผิวดี
เด้งเด้งหน่อย
โอแบบ นึ่งมาอย่างดี
อ่ะถ้าสมมติกลับบ้านไปพี่ลูกจ๋าโทรมาถามว่ากินข้าวมันไก่ไหม
ไม่กินสักข้าวหนึ่งคืนนี้ ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
เฮ้ยวันนี้เราจะกลับมา survey แบบสองคนในแบบที่ไม่มีแขก
คือไม่มีใครเข้ามาแล้วเหรอ
<laughs> ไม่มาแล้ว
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey ของเจนจะพาเราไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปกินข้าวมันไก่ประตูน้ำ จริงๆแล้วอ่ะพอยหลักของเราอ่ะคือวันพรุ่งนี้เราจะมีงานชื่อว่า Speak วันที่ สิบหก สิบเจ็ด พฤศจิกาเขาจะเป็นรวมแบบ
อืม
speaker YouTuber podcaster อะไรเงี้ยมาพูดคุยกันในงาน
อืม
ซึ่งสถานที่ตั้งอ่ะมันอยู่ตรงฟีนิกซ์ประตูน้ำ
ฟินิกซ์
อ่ะคุ้นไหม
ไม่คุ้น
เขาคือพันทิปเก่า
อืม รู้ไหมว่าพันทิปยุคแรกเป็นห้างปกติ
ห้างแบบขายเสื้อผ้าช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
ไม่ได้แค่ไอทีอย่างเดียวเหรอ
เออเออ ไม่ใช่ไอทีกูเคยมาตอนเด็กๆแล้วอยู่สักพักหนึ่งอ่ะตอนกูเริ่มโตแล้วเขาเปลี่ยนเป็นไอที
อ้าวแล้วมันไปเป็นไอทีตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ความทรงจำหนูกับพันทิปคือมาซ่อมคอม
ซ่อมคอมเลยนะยุคเด็กเด็กยุคนี้ซ่อมคอมอยู่แล้ว
เราต้องยก <laughs> ยกไอ้เคสคอมอันใหญ่ๆอะ
อ่าอ่าอ่าแล้วยังไงต้องไปกินข้าวมันไก่ประตูน้ำที่ไหนสาขาไหนมันมีกี่ประตูน้ำ
มา คือ เราไปประตูน้ำนี่แหละ ประตูน้ำเพชรบุรีปกติอะเราจะคุ้นกันกับสองร้านที่ดังๆตรงนั้นเลยก็คือร้านเขาเรียกกันว่าร้านสีชมพูกับร้านสีเขียว
อ๋อที่มันอยู่ตรงหัวมุมป่ะข้าวมันไก่ประตูน้ำอ่านึกออกแล้ว
อ่ะใช่ใช่ใช่เขาจะมีโกอ่างกับกวงเฮง
อ่า
เรื่องของร้านนี้เป็น original เลย แต่ว่า
อ่าฮะ
พอฟีนิกซ์เข้ามาปุ๊บเนี่ยเขามีอีกสองร้านที่
อืม
น่าสนใจข้าวหมกนาราอันเนี้ยเขาเป็นข้าวมันไก่ครึ่งหนึ่งข้าวหมกไก่ครึ่งหนึ่งรวมอยู่ในจานเดียวกัน แล้วก็อีกร้านหนึ่งชื่อลิมฟันเขาบอกอันเนี้ยเป็นแบบต้นตำรับข้าวมันไก่สิงคโปร์ซึ่งเขาเป็นแบบข้าวมันไก่ต้มซีอิ๊ว
อ๋อ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ใช่มันจะน้ำจิ้มก็จะเป็นขิงขิงมันจะเป็นน้ำจิ้มจืดๆไม่ใช่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแบบบ้านเราซึ่งโคตรดีเลยโคตรชอบเลย
อืม มันก็จะมีความแบบแตกต่างจาก
สี่ร้านเลยเหรอ
ข้าวมันไก่สองสี่ร้าน
นี่วันนี้อดข้าวมาตั้งแต่เช้าจนถึงบัดเนี้ยไม่ได้กินอะไรเลยยกเว้นเสาวรสโซดาซึ่งกัดกระเพาะกูอยู่ตอนนี้
แต่เราเคยทำสถิติห้าล้านไปแล้วที่หัวหินไง
เจนวันนี้มันมันมันไม่ได้เปลี่ยนเมนูเลยนะมันข้าวมันไก่สี่เจ้า
ข้าวมันไก่ อ่ะปกติชอบกินข้าวมันไก่ไหม
กินได้สบายมากข้าวมันไก่อะข้าวมันไก่เนี่ยต้องเป็นข้าวมันไก่ผสม ใส่กึ๋น
ผสมคือทอดกับต้มรวมกันใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะ
ทอดกับต้มรวมกันใส่กึ๋นแล้วก็เวลากินต้องราดอ่าซีอิ๊วดำบนบนทั้งหมด
อ่าซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำ
บนไก่บนอะไรราดทั่ว
แล้วพี่เผือกมีสูตรของการกินแบบเลือดไก่ที่เขาให้มาไหม
ๆมีต้องเอาไปแช่ในน้ำซุป
อ่ะต้องใส่น้ำซุปงงเหมือนกันใส่ทำไม
แช่น้ำซุปหน่อย แช่เหมือนลวกๆมันหน่อยให้มันให้มันร้อนๆอุ่นๆหน่อย
ให้มันดูนิ่มลงให้มันนิ่มลง
มันจะนิ่มๆหน่อยมันจะนิ่มๆลงอ้าวกูนึกว่ากูเป็นคนเดียว
เฮ้ยหนูก็ใส่
จริงป่ะมันเอาเป็นพฤติกรรมทั่วไปเหรอโอ้โหกูคิดว่ากูเท่มาตลอดเลย
หนูก็ใส่ อ้าวคิดว่าเรากินแบบกินแบบมีวัฒนธรรมเหรอ
ไม่เออนึกว่าเราคนเดียวแบบว่า เออเอาไปลวกเอาไปแช่ไว้ก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยว จะซดท้ายๆค่อยค่อยเออค่อยกิน
ใส่ใส่ แต่อย่างหนูจะมีอีกแบบหนึ่งคือเวลากินข้าวมันไก่จะต้องเอาน้ำซุปอะราดข้าวก่อนให้มันแฉะๆนิดนึง
ไม่เอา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 สิไม่เอา
อ้าวสูตรใครสูตรมันอันนี้สูตรใครสูตรมัน
อันนี้อันนี้เฉพาะตัวอันนี้เฉพาะตัวละ อันนี้อย่าไปทำตามนะฮะ
อ้าว
เราไม่ไม่เอารับไม่ได้อะมันก็เละดิเป็นข้าวต้มดิ
พรุ่งนี้เราจะมีงานสปีกวันที่สิบหก
งานสปีก
สิบเจ็ดซึ่งพี่เผือกมาด้วยเราจะมาแบบว่าเปิดรายการพอดแคสต์รายการใหม่ที่งานสปีก
โอ้ นึกว่าจะไม่ได้เปิดแล้วตอนเนี้ย
เราก็เลยแบบว่าลองไปวันนี้ลองไป survey เหมือนแบบไปดู location ให้เขาก่อนว่ามันเป็นยังไงแล้วคนที่มางานจะมีอะไรกินไหมอะไรเงี้ยการเดินทางเป็นยังไง
อืมอืมอืม อืมอืม อืมถือว่าเป็นรายการน้องใหม่ที่น่าจับตามองซึ่งเราโปรโมทไปเมื่อประมาณปีกว่าแล้ว
หนูจำได้ว่าตอนที่โปรโมทอะเราไปกินอาหารป่ากันด้วย
ใช่อาหารป่าขับรถผ่านท้องนาใช่ผ่านท้องนาตามรอยคันแลนพี่จองประมาณปีหนึ่งได้มั้งขนาดของกะโหลกมีผลกับความฉลาดหรือไม่ติดตามได้ในความไม่รู้รอบตัวครับรายการใหม่ของ
คันแลนพี่จอง
Good Day Podcast ครับ
แล้วเราคุณโค้ดดี้ว่าไงนะ
พี่โค้ดดี้บอกต้องรีบขึ้นเลยต้องรีบขึ้นเลย
เดี๋ยวไม่ทันละ
เออกูก็เลยรีบมาโปรโมทในรายการกูเลยเพราะคิดว่ารีบจริงๆไงปรากฏเฮ้ยรีบของคนเราไม่เท่ากันว่ะทุกวันนี้คนก็ถามว่าพอดแคสต์กับ Good Day เป็นยังไงบ้างครับรออยู่นะครับอะไรอย่างเงี้ยกูก็รอใช่กูก็รอเหมือนกันปรากฏว่าพี่โค้ดเนี่ยที่หายไปนี่ไม่ใช่อะไรไปซุ่มทำงานใหญ่เพื่อที่จะโปรโมทการเกิดของรายการนี้เลยอ่ะ โห ลงทุนว่ะ
เพื่อเรานะ
คืองาน Speak เนี่ยจัดขึ้นเพื่อโปรโมทรายการความไม่รู้รอบตัวของเราเพราะมันไม่มีรายการอื่นแล้ว
ก็จริงก็จริง ก็จริง
มีรายการใหม่อื่นไหม
รายการนี้แหละ
รายการเดียวปะถามจริง
รายการเดียวที่เป็นรายการใหม่แล้วเราจะมาเป็นแบบ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ปฐมบท
นี่ไง
ของความไม่รู้รอบตัวเป็น
นี่ไง นี่ไง
อี พี ศูนย์เลย
นี่ไงนี่ไง
แล้วคือ topic สนุกมาก
เพราะฉะนั้นคนไปร่วมงานเนี่ยจะเหมือนจะได้เห็นรายการนี้ใน อี พี ศูนย์
ใช่
ตั้งต้นกันลอง demo กันในในงานเลย
ถ้ากระท่อนกระแท่น
แล้วถ้ามาแท่นก็ไม่ตัดใช้
ก็ในนั้น
<coughs> ถ้าดูแล้วไม่หนุกก็มาคิดกันใหม่ว่าเราจะขึ้นกันจริงๆไหมรายการนี้
แต่ถ้ามันโอเคอาจจะได้เห็นใน YouTube
ใช่ใช่แล้วงานสปีกเนี่ยจริงๆมันคืองานอะไรงานที่เป็นเกี่ยวกับอะไร
คือมันเป็นงานที่เขาแบบก็ feel แบบว่ารวมนักพูดมียูทูบเบอร์มีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆสาย
ซึ่งซึ่งนอกนอก Good Day Podcast ด้วย
นอก นอก Good Day Podcast ด้วย
โอเค
เออ
จบ
เราจะมีอาณาจักรของ
ใครมาเช่น
Good Day Podcast หนึ่งแล้วก็มีนอกเหนือจากนั้น
อ่า เช่น
อ่ะครบทุกสายเช่นสมมุติใครเป็นสายแบบสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรม
อ่า อ่า
หมอตังฟาโลมา
อ่า
หรือใครจะเป็นสายท่องเที่ยว
อืม
ว่านไฉพิกาพลอย
มา
มา
อืม
ใครจะเป็นวาไรตี้หน่อยหมี่ไลฟ์ป่ะ
อ่าอ่า
อ่า อาร์ตมารุต
ฮะเดี๋ยวนะอาร์ตมารุ้นมาด้วยเหรอ
ไม่มาอ่ะมีการเมืองด้วยนะ
อ๋อเหรอ
อ่าเวทีการเมือง
โอ้ดีจัง
คุณสิทธาอะไรเงี้ย
อ๋อมา
เออ
talk มาอะไรอย่างงี้แล้วแล้วคนเหล่านี้นี่คือไม่ได้บอกว่าเขาจะต้องมาอยู่ที่ Good Day Podcast ในอนาคตไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่คือจัดงานนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะ
ใช่เข้ามาฟังกันได้ซึ่งอันเนี้ยเป็นงานฟรี
อ่าอ่า งานฟรี
ใช่
โหฟรีด้วย
จริงๆตึกฟินิกซ์ห้างฟินิกซ์เนี่ยก็มาง่ายนะอ่ะ บีที
อ่า
เอส ราชเทวีต่อมอไซค์นิดนึงเข้ามาก็ถึงแล้วหรือว่าใครจะมาจาก
บีที เอส ราชเทวีแสดงว่ามาจากมุมนู้น
ใช่มุมนู้นก็ได้
อ่าแล้ววิ่งผ่านอ่าเขาเรียกอะไรเพชรบุรีเหรอ
อ่ะใช่มันเป็นเส้นเพชรบุรีเข้ามาค่ะหรือว่า บี ที เอส ชิดลมแต่ก็อันนี้ก็จะเดินหน่อยอ่ะก็จะเดินผ่านมา
อ๋อแต่ไม่ต้องเดินมานี่ต้องเดินผ่านสกายวอล์กนี่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินเข้าไปก็เดินสะดวกเหมือนกัน
เฮ้ยสกายวอล์กนี่มันยาวถึงนู่นเลยป่ะถึงบีที
ยาวถึงเลยค่ะ
เอส นู่นเลยป่ะตอนเนี้ย
ใช่เดินจากสยามมา ได้
R Walk นี่เขาเรียก R Walk เห็นเปล่า
อ่าเดินจากสยามมาได้เลย
เดินยาวมานู่นเลยจากนู่นอุ้ยสะดวก
ใช่สยามชิดลมมาได้เลยหรือคนที่ขับรถมาทางด่วนอยู่ใกล้ๆลงแล้วก็ไปจอดได้ในฟินิกซ์เขามีที่จอดรถเยอะ
เอาล่ะเรามาถึงฟินิกซ์แล้วล่ะ
อันนี้คือชั้น M ชั้น
เฮ้ย
อันนี้คือชั้น C นี่ไงนาราข้าวหมกไก่โอ๊ย
เฮ้ยป้ายป้ายแพนรับเลยแพนรับเลย ไปชั้นสี่เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไป
ชั้นสี่ บันไดเลื่อนอยู่ตรงนู้น
มาในเรื่องที่เดิมมันจะเป็นอย่างนี้สองฝั่งนี้ปึ๊บ
อ่าเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ทางเดิม
พันทิปในความทรงจำเราเป็นไง
คือเป็นอย่างนี้เวลาเข้ามาจะเป็นโถงโถงสูงๆแล้วมันจะมองเห็นทุกชั้นเลย
แต่ว่าแต่ก่อนอะตอนมาพันทิปอะไม่รู้จะกินอะไรเลยนะแต่ตอนนี้ร้านอาหารแบบเยอะมาก
หิวมาก เอานี่นี่เราขึ้นทางนี้ใช่ไหม
นี่ไงโรตีที่จะกินเนี่ย
เอาไปไป
ร้านตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสี่ซึ่งเขามีร้านอาหารแบบเยอะมากอ่ะแวะซะหนึ่ง
กินได้เปล่าวะ
เราไม่ถามเขาละ <laughs> ยืนลำพึงลำพัน
เฮ้ยมันน่ากินนะลองซื้อถุงเท่าไหร่วะลองถามราคา
เขามาถึงเท่านี้ค่ะ <laughs> ถึง
มีเรื่องนะ อันนี้น่าสนใจเพราะว่าหลังๆอะกินกินของกินเล่นน่ะจะกินถั่วโอเคเออใช้ได้มาเดี๋ยวมาซื้อนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟีนิกซ์สวรรค์ของนักชิมถ้าใครอยากกินอาหารอร่อยๆร้านเด็ดๆนึกถึงคำนี้ฟีนิกซ์เพราะที่นี่คือศูนย์รวมความอร่อยใจกลางประตูน้ำอร่อยฟินบินได้เขาบอก
สวรรค์ของนักชิม อืม บิน บินมา
อร่อยฟินบินได้ซึ่งที่นี่ไม่ได้มีแค่ร้านอาหารอร่อยๆยังมีร้านขายวัตถุดิบดีๆเต็มเลยมีวัตถุดิบจากไทยแล้วก็จากต่างประเทศเชฟโรงแรมห้าดาวเลือกใช้พวกวัตถุดิบเหล่านี้
แล้วนอกจากนี้นะเขายังมีห้อง test kitchen ให้แบบทดลองทำอาหารกันอีกด้วยโดยในห้องนี้เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์เครื่องครัวให้ใช้แบบครบเลยไม่ว่าใครจะเปิดอีเวนต์ทำอาหารเล็กๆก็สามารถแบบติดต่อใช้สถานที่ห้องนี้ได้
เหรอ ห้องเนี่ยเหรอ Test Kitchen เนี่ยเหรอ
ใช่คืออุปกรณ์ครบ มีหมดแล้วเดินไปไหนอะ
อ๋อเหรอ เอามาดูห้องไงก็เราชี้กูก็เลยเผลอเดินไปเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาเดินทางง่ายมากขับรถมาก็แบบมาได้หลายทางหรือว่าจะเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะก็ได้เหมือนกันมี
อืม
บี ที เอส ก็มาได้หลายช่องทางอะไรเงี้ยลงได้หลายสถานีหรือว่าแบบ
อ่า
รถส่วนตัวก็ทางด่วนถึงรถเมล์ถึงมาได้หมด
โอเค โอเค กินได้ยัง
ได้
เดี๋ยวไปร้านมีนาราข้าวหมกแล้วก็อะไรนะ
ข้าวหมกนาราแล้วก็ลิ้มฟั่น
กึม ลิ้มฟั่นไป อุ้ย
อันนี้อันนี้ให้สั่ง
เอาเลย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 นี่คือพี่นาราตัวจริงเลยชื่อนาราไหมฮะอ๋อ
แต่พี่ก็บอกว่าจ้า
<laughs> จ้าเอานารา signature
สองค่ะ
เอากินเหมือนกันเลยฮะ
ใช่
โอเค
รีวิวไงแล้วก็ไปสั่งลิ้มฟั่นด้วยไหม
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูลิ้มฟั่นด้วยเดี๋ยวนี้เราไปรอไปกินที่โต๊ะแล้วไปดูลิ้มฟั่น
ได้ไปดูลิ้มฟั่นไปลิ้มฟั่น เอา
ชุดไก่ ไก่ต้มหนึ่งแล้วก็ชุด
ไก่ซีอิ๊วหนึ่ง
ไก่ซีอิ๊วหนึ่ง อ๋อนี่ไม่ใช่เจ้าของอ๋อไม่เป็นไรลูกค่อยๆไม่ไม่ไม่รีบไม่รีบ
เราไม่รีบแต่เรายืนกดดันปะล่ะ
ชัวร์เปล่าเราสับสับเยอะกว่าเขาที่เขาสับปกตินะ
อย่าไป
เดี๋ยวโดนโวยนะเออไก่หายไปไหนหมดอย่างเงี้ยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวรอ
ไปเดี๋ยวไปรอกิน
หิวมากกินได้หรือยัง
อันนี้คือสองร้านแรกอันนี้คือข้าวหมกนาราที่เป็นข้าวแบบสองสีแล้วก็อันนี้ของลิ้มฟั่นอ่ะเริ่มที่อะไรก่อนดี
อืม เอาอะไรก่อนเนี่ย
ของนาราเขาก็มีไก่สามแบบมีต้มมีทอด
อืมอืม
แล้วก็มีอันนี้ไก่แบบไก่ข้าวหมกอ่ะ
โอเคเดี๋ยวจะลองไก่ข้าวหมกก่อน
รสชาติมันไม่เหมือนกับที่กินตอนเด็กครั้งนั้นเราไม่ชอบอ่ะหนูไม่รู้ว่าข้าวมันใส่อะไรบ้างแต่ตอนนั้นรู้สึกว่ากลิ่นแรง
อืม อืมอันนี้ก็มีกลิ่นของข้าวหมกอยู่
อืมแต่ไม่ได้แบบแรงเท่าอ่ะ
อ๋อเหรอหรือเราโตแล้วพอเราโตแล้วมันเริ่มกินได้นะ
อืมอาจจะเพราะโตแล้ว อะไรที่คนไม่ชอบมันก็กินได้
ใช่คือตัวข้าวหมกหอมแล้วตัวหนังไก่ที่เขาเขาก็หมักมาเนี่ยดี
ไก่อร่อยเลยนุ่ม เวลากินข้าวมันไก่ต้องเนื้อหนังไหมหรือเนื้อล้วน
ได้หมดแล้วแต่ feel เออทำสะโพกต้องอก
หรอบางคนเขาจะแบบว่าต้องแบบ สะโพกอืม
อ่าแล้วแต่
อะไรก็ได้
อืมอะไรก็ได้
ไก่ทอดกรอบ
ไก่ทอดอ่ะมันจะเป็นไก่ทอดแบบผสม modern หน่อยยุค modern หน่อยที่มันจะตัวแป้งมันจะมีความแบบเหมือนไก่ทอดฝรั่งนิดๆอ่า
อืม อ่าอ่าอ่ากรอบกรอบกรอบ
ต่อไปจะลองลิ้มฟั่นละเอาแบบคลาสสิกก่อนนี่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  นี่นี่
อืมอันนี้คืออะไรอะคะ
ขิงสับปะ
ปั่นปั่นอย่างนี้เหรอ
เป็นของสูตรสิงคโปร์มันจะเป็นน้ำจิ้มอย่างเงี้ย อืมสิงคโปร์มาก
ข้าวมันไก่สิงคโปร์มันมีความต่างจากข้าวมันไก่ไทยยังไงอะ
ว่าสูตรข้าวมันต้องไม่เหมือนกันแน่เหมือนสิงคโปร์ที่เคยไปอ่ะไม่มีเต้าเจี้ยวด้วยสิงคโปร์ก็เป็นอีก feel หนึ่งว่ะมันไม่เหมือนกันนะกับข้าวมันไก่ไทย
เฮ้ยกลิ่นก็ไม่เหมือนนะ
ใช่เหมือนกับว่ารสจัดกว่านะ
อืม
ทั้งซุปทั้งอะไรทั้งข้าว อันนี้ไก่อะไร
ไก่ซีอิ๊ว
เฮ้ย ไก่ซีอิ๊ว ออกเหมือนน้ำหน้าเป็ดนิดๆพะโล้หน่อยๆเออไก่ซีอิ๊วสิงคโปร์อันนี้ไม่เคยกิน
แยกกันทีละอันเลยพี่เผือกชอบข้าวอันไหน
ให้เลือกก็ต้องไปทางสิงคโปร์โดยพื้นฐานกูเป็นคนชอบข้าวมันไก่ฝั่งสิงคโปร์อยู่แล้ว
แล้วไก่ล่ะ
ไก่สูสีว่ะเอาจริงถ้าวัดต้มกับต้มเนี่ยมาแล้วแต่จริตคนละ
อืม
บางคนชอบหนังชุ่มหน่อยบางคนชอบหนังแบบบางหน่อย
แต่ถ้าใครเป็นสายแบบโซนไก่ทอดอะ
อืม
นารา
ซึ่งหลังจากมื้อนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกับเจ้าเก่าแก่ประตูน้ำเออที่มีมานาน
อืม เขาเรียกกันร้านเขียวกับร้านชมพูงั้นเดี๋ยวเราเดินไปอีกสองร้าน มีสองทางย่อยกับจุก
ได้ได้ได้ไป
ใช่ อันนี้อยากซื้ออยู่แล้วหรือว่าสัญญากับเขาไว้เลยต้องกลับไป
ไม่อยากซื้ออยู่แล้ว
อ๋อ
คือ snack ที่ดีที่สุดของเราเวลาเล่นเกมดึกๆตอนนี้นะวัยเลขสี่เนี่ยถั่วเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดี
เฮ้ยแต่พอเวลาอายุเยอะขึ้นนะหนูหนูเริ่มเข้าใจว่าการกินเราก็จะเปลี่ยนไปเอง
ใช่ รู้แบบว่าใครที่เป็นคนกินเนยถั่วแล้วทำให้แบบหนุ่มๆทั่ว ฟ้าเมืองไทยทุกยุคนั้นวัยรุ่นเฟี้ยวๆกินเนยถั่วตามแบรดพิตเนี่ยในเรื่อง
ไม่รู้สึก
Meet Joe Black เนี่ยเป็นซาตานลงมารับดวงวิญญาณผู้หญิงแต่ว่าเสือกอวตารลงมาหล่อเป็นแบรดพิตเลย
อ๋อ
แล้วก็ลงมา
โหซาตานหล่อขนาดนั้นเลยโห
สำรวจ โลกมนุษย์เป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็ชอบกินเนยถั่ว
อ่าแต่มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าหล่ออย่างกับแบทพีทหล่ออย่างกับสเตฟานอะไรอย่างเงี้ยจะได้ยินประจำ
พี่สเตฟานเราเนี่ยนะ
อืม
อ้าวโหสมัยนั้นเขา
เดี๋ยวเดินไป original
ดีดีมันจะได้ย่อยๆขึ้นมาหน่อยเออนี่ไงฟู้ดเล้าเขามีป้ายอยู่นะ
อ่าเนี่ย
ใหญ่สุดใจกลางเมือง
ฟู้ดลาวเปิดแล้ววันนี้ใหญ่ที่สุดใจกลางเมือง
ตอนนี้กำลังกังวลอยู่เล็กน้อยว่าอีกสองจานเนี่ยจะกินไม่ไหวแต่ก็จะพยายาม
อ่ะหนูว่าพี่เผือกทำได้
คือคำว่าหนูว่าหรือเพราะว่าเราคิดว่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้การันตีว่าเขาจะทำได้จริงๆเข้าใจปะ ไม่มีผลอะไรเลยกับคำพูดพวกนี้กดดันซะด้วยซ้ำ นี่คือร้าน
กวงเฮง
ร้านที่สาม
ซึ่งเป็นร้านที่ถ้าคนที่มากินข้าวมันไก่ประตูน้ำจะเรียกว่าร้านสีเขียว
ร้านสีเขียวซึ่งวันนี้เราก็สั่งไก่ตองไก่ทอดมีปอเปี๊ยะสดมะระ
มะระต้มซี่โครงซึ่งจริงๆร้านนี้เขาจะมีแบบมีก๋วยเตี๋ยวด้วยมีขนมปังปิ้งขนมปังนึ่งมีปังเย็นอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอย่าง
แล้วก็ อืม ใช่ ใช่ อ่า ขอลองที่
ก็เรารีวิวข้าวมันไก่
รีวิวข้าวมันไก่เอาปอเปี๊ยะสดก่อนละ อืมอืมปอเปี๊ยะสดอร่อยมากถ้ามาแนะนำให้สั่งด้วยอันนี้มะระ แนะนำต้มมะระ อืม
ต้ม
สุดยอดไม่ขมจนคนกินมะระบางคนบอกขอขมกว่านี้ได้ไหม
เฮ้ยแต่ต้มมะระอันนี้กินง่าย
ง่าย
ให้คนที่กลัวว่ามะระขมมากินได้
ใช่
อุ้ยกินอันนี้รู้สึกแข็งแรงอ่ะ
แรงไหมสดชื่น
กินอันนี้รู้สึกแข็งแรงแบบอยากออกไปวิ่งตอนเช้าอ่ะเอ้า
คุณ อ้าวมันล่วงจนได้อ่ะกินเลย
เอ้า
อ๋อโทษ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  ก็เป็นแนวแบบโอสคูลทีเด็ดน้ำจิ้มไม่ได้มีเยอะแยะมากมาย
อุ้ยแต่ชอบไก่อันเนี้ย
อืม
หนังมันจะมีความแบบหนึบหนึบหน่อยไม่ได้เหนียวนะแต่แบบเคี้ยวอร่อยอ่ะอันนี้ก็ไม่เหมือนกับสองร้านแรก
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนสิงคโปร์ไม่เหมือนข้าวหมกนาราชอบอ่ะแล้วก็ได้รสชาติของหนังด้วย
อร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ ไม่อยากจะกลืนเร็วเหลือเกินไปอ่ะ เดี๋ยวมันแบบมันลงท้องเร็วแล้วเราไม่ได้สัมผัสของรสชาติไง
คือมันอร่อยนะถ้าไม่ติดว่าสองร้านแรกไปสตาร์ทมาแล้วอ่ะ
ทำไมสองร้านแรกไม่เตือนกันว่าพี่คำสองคำพอ
ก็เราหิวนี่อุ้ยแต่อันเนี้ยเป็นข้าวมันที่ตามสูตรที่หนูกินเลยอ่ะคือใส่น้ำซุปแล้วอร่อยอ่ะ
นี่อย่างนี้เลย นี่ราดจนแฉะเนี่ยอย่างเงี้ย
อย่างอย่างข้าวมันสองร้านนั้นอะใส่น้ำซุปแล้วอาจจะไม่ใช่แบบสไตล์เราใช่แต่อันเนี้ยเป็นแบบนี้แล้วใส่น้ำซุปใส่ซีอิ๊วดำไก่คือใช่เลย
ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง แล้วร้านนี้พริกดองดีมาก ชอบกินพริกดองพวกแบบซับเวย์ก็จะมีพริกดองอันนี้อร่อยมากเลยพริกดองอ่ะกินกับปอเปี๊ยะสด อืม ปอเปี๊ยะสดดีมาก
อ่ะถ้าสมมติกลับบ้านไปพี่ลูกจ๋าโทรมาถามว่ากินข้าวมันไก่ไหม
ไม่กินสักข้าวหนึ่งคืนนี้ ไม่ต้องเฉพาะข้าวมันไก่ ร้านนี้จะเป็นแนวแบบจีนๆแนวอากงอาม่าทำให้เรากินเวลาเราไปเชงเม้ง
แต่ต้มมะระแข็งแรงเลยอ่ะ
โอ้ยต้มมะระดีเขาต้มแบบไม่ไม่ขมเลยเป็นไงอ่ะร้านนี้อย่างที่บอกรู้สึกเป็นแนวแบบจีน homemade กินแล้วรู้สึกคิดถึงอาม่าอากง
หนูกินแล้วมีความรู้สึกเหมือนเหมือนเรากินข้าวมันไก่หน้าโรงเรียนอะที่แบบตอนเช้าแม่ไปส่งแล้วก็กินข้าวมันไก่อย่างเงี้ยแหละใช่
อ่าใช่ใช่ คลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกแล้วก็แนะนำอาหารข้างเคียงอร่อยมากต้มมะระดีปอเปี๊ยะดีเดี๋ยวร้านที่สี่อ่ะเราเก็บไว้เทปหน้าไหมแล้วเราแต่งอย่างเงี้ยมากินเทปที่สี่เดี๋ยวกู
อืม
acting ให้ว่าอิ่มได้เลย
ให้กินวันนี้ไปเลย
คือเดี๋ยวมันจะภาพมันจะออกมาเป็นว่าเอ้ยไม่อร่อยหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เอาเหี้ยมาวางตอนนี้กูก็กินไม่ลง ออกพูดไม่ได้อย่างงี้เอาอาหารอะไรมาวางตรงนี้ผมก็กลืนลำบากละ ตอนนี้เราก็มาถึงพิกัดสุดท้าย
โกอ่างเออเอเคเอ
โอ้ยอยากกินมาก
แบบร้านสีชมพูที่เขาเรียกกัน โกอ่างอ่ะเขามีทั้งหมดสองสาขา สาขาหนึ่งอยู่ตรงตีนสะพาน ซึ่งตรงนู้นอ่ะตอนนี้เหมือน renovate แบบห้องติดแอร์
อ่ะมาดูหน้าตาของร้านโกอ่าง
ร้านเนี้ยเขาไม่มีไก่ทอด เขามีไก่ต้มกับนี่เป็นหมูอบแทนเออ
หมูอบซึ่งเมื่อกี้พอวางปุ๊บลุงบอกอุ้ยเป็ดน่ากิน
เป็ดน่ากินหั่นไป
หมู แล้วก็มีเลือดสั่งเลือดต่างหากได้ซึ่งก็เหมือนสูตรเดิมของเราเราก็จะเอาเลือดนั้นแช่น้ำซุป
แล้วก็เลือดใส่
นี่ลงไปให้มันร้อนนิดนึงแล้วก็อ้อน้ำจิ้มถ้าใครชอบน้ำจิ้มแบบหั่นขิงชิ้นใหญ่ๆ
อ่าอ่าอ่า
หั่นพริกใหญ่ๆเคี้ยวได้อันนี้คือเหมือนแถวบ้านเมื่อก่อนแถวบ้านจะมีชื่อข้าวมันไก่โกก๊อก
เป็นชิ้นๆเคี้ยวได้อ่ะ โกก๊อก
โกก๊อกจริงข้าวมันไก่โกก๊อกอยู่แถวบ้าน
อ่า
ถ้าดูจากตรงนี้หน้าตาของไก่เนี่ยเป็นเหมือนไก่สาวที่ยังแบบ คอลลาเจนลูกคุณหน
อ่าอ่าอ่าลูกูคุณลูก
ขาวๆ
ผิวดีผิวดี
ผิวดี
เด้งเด้งหน่อย
อบแบบ นึ่งมาอย่างดี ใกล้เคียงกับ แถวบ้านกูมากสูตรนะข้าวจะเป็นเม็ดกว่าสีเขียวไก่จะแบบไม่ได้นุ่มไม่ได้ไม่ได้จุยซี่กลางๆกำลังดี
หนังไก่ของสีเขียวอ่ะมันจะมีความหนึบหนึบใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
อ่ะอันเนี้ยกัดแล้วขาดเลยแต่รู้สึกว่ามัน มีความหนานุ่มอยู่นะแต่น้ำจิ้มอันเนี้ย
เหมือนเลยอันนี้อันนี้
เผ็ดแบบเผ็ดโดดเลยอ่ะ
นี่คือโกก๊อก สูตรนี้
เขาอาจจะเป็นญาติกันปะโกโก้เหมือนกันอ่างกะก๊อกไงอ่างกะก๊อกไง
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยอ่างกะก๊อกอยู่ในมันอยู่เหมือนกัน
เออว่า
เอาไปไปได้นะ
เหรอแล้วมีโกอะไรอีกโกอะไรโกซิงโกซิงโกอง
โกโอง สิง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 ดูลูกครึ่งไปหน่อย
โกขัน อ๋อโกซิงดูลุกขึ้นไปแต่ว่าข้าวมันไก่เมื่อก่อนชอบนำด้วยคำว่าโก ของหวานนะขอของหวานเลยจ้ะเขามองมาเห็นภาพคุณนั่งอย่างนี้เขารู้สึกอาจจะใจคอไม่ดีแต่อร่อยมากนะทุกร้านวันนี้ นี่ไก่มันดูแบบลูกคุณหนูจริงๆนะ
จริงมันดูแบบ
ดูขาวแบบ
มันดูขาวนวล
เหมือนแบบอัญมณีเอาแล้วนะเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวราสเบอร์รี่เลยปะเนี่ย
เอาเลย
เอาเลยนะกินคู่กับข้าวมันเนี่ยเขาว่าอร่อยมากฮะ อ๋ออันนี้ของหวานแล้วนี่หว่า
แต่เวลาไปดูเส้นทางอ่ะ พี่เผือกไม่สนุกเท่ามากินข้าวนะ
เหรอ
ตอนกินข้าวแบบชอบมากเลยอ่ะ
เหรอมึงชอบคนเดียวหรือเปล่า เปรี้ยวๆ refresh หน่อยถือว่าเป็นการปิดตำนานการตามล่าข้าวมันไก่ได้อย่างสวยงามได้พากูกลับมาบรรยากาศเดิมๆรสชาติสไตล์เหมือนตอนที่กูกินเด็กๆดีมาก
เออใครชอบร้านไหนก็ลองมากินกันดูค่ะก็ตาม
อ่ะสรุปทุกร้านให้มันเป็นสไตล์ให้คนเห็นภาพร้านละประโยคสั้นๆ
ที่แนะนำไป ก็คือถ้าใครแบบว่าอยากอยากลองที่มันเป็นแบบข้าวหมกไก่ด้วยแล้วก็ข้าวมันไก่ด้วยเนี่ย
อ่ะ อยากลองข้าวหมกกับข้าวมัน
เอออยาก ใช่บางคนที่แบบไม่เคยลองข้าวหมกอะไรเงี้ยก็ไปลองที่ร้านแบบข้าวหมกนาราได้
อ่า
ส่วนถ้าใครชอบที่แบบรสจัดหน่อยแต่ว่าไก่ไก่จุยๆเลยก็ไปสิงคโปร์
สิงคโปร์ อืมกุ้ยจุ้ยๆคือมันเดินเดินแบบ
แอกมาเลยอ่า
ถ้าเป็นแนวแบบจีนแบบ homemade homemade หน่อย
ก็แนะนำพวกเฮง
อ่าเป็นร้านสีเขียว
ร้านร้านข้าวมันไก่เหมือนแบบที่เรากินแต่เด็กอะหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าใครอยากแบบอยากได้ไก่แบบสาวแรกแย้มคอลลาเจนขาวๆ
เด้งเด้งหนังเด้งเด้งแบบช่ำ
อันนี้ก็สีชมพูถ้าเน้นขนมหวานเยอะๆของหวานเยอะๆขนมพงขนมปังก็สีเขียว
ๆใช่
ปิดรายการสวยๆถือว่าวันนี้เราปิดตำนานละ
ปิดตำนานคืออะไรเลิกทำเหรอเลย
ปิดตำนานการตามรอยข้าวมันไก่สี่ร้านในหนึ่งวันโอกาสหน้าเราจะไปตามรอยอาหารชนิดใดกี่ร้านในหนึ่ง survey ต้องรอติดตาม
โอเคปิดเถอะปิดเลย
บ๊ายบายนะ